จ้า
ซื้อตัวกับซอยแม่แน่
เอา68มานำกันได้แม่มา สองใบบ่
ใช่ล่ะ
ดีดีดี
ก็จะขายหาก็ไม่เห็น
แง่
สู้ๆเด้อจ้าเป็นกำลังใจให้เด้อ
จะใบ ขอบคุณครับเบิ้งอยู่บ่
เบิ่งจ้าแม่ติดตาม
แม่ติดตามเนาะ
จ้า
อันนี้ของแม่กี่ใบครับ
สองใบจ้าลูก
สองใบเนาะอันนี้กี่ใบนี่
โอ้นี่ลูกอีกใบนึง
ฮะ หกนะ
นี่หนูนี่68เป็นซีของแม่เป็นซี
จ่ายร่วมกันได้ป่ะนี่
ได้จ้า ของแม่เป็นซีเลขชุดจ้า
จ้า เป็นสี่อันนี้เป็นฮะ เป็นห้า
เห็นเป็นคนทิ้งลูกเหรอเป็นคนทิ้งลูกเหรอ
68มีไหมเอามาให้หน่อยมา คุณยายคุณย่าไปนั่งได้เลยนะ เชิญเข้างานได้เลย เดี๋ยวนะรอนานนะคะเพราะคุณแพรเพิ่งทำผม คุณแพรนานนะคะ ค่ะเดี๋ยวค่อยมาถ่ายใหม่ค่ะ ไปเอาเงินมาให้หน่อยสิ ใช่ล่ะ ไอ้มินติ๊ก เอาเงินมาให้เนี่ยเงินน้ำตัวย่ายข่อยน่ะกระเป๋าเงินน้ำยายเนียมน่ะ จ้าจ้าจ้า ตอนนี้บรรยากาศหนางานครับพี่น้อง FC แฟนคลับ เพื่อนฝูงวันนี้จากวงการก็อาจจะมา ผู้ใดเพิ่นว่างเพิ่นมีจิตศรัทธาจิตใจที่ฮักกันแพงกันมันก็สิมาผู้ใดบ่ว่างเพิ่นก็ติดงานเพิ่นก็บ่มาพี่น้องเดี๋ยวเราเงินเป็นเท่าไหร่แม่นับให้หน่อยสิ
นับให้ลูก
เป็นเท่าไหร่หมดทั้งหมดเท่าไหร่เนี่ยนับอันเนี้ย
นับไหนเป็นแม่
ถือไว้ก็จะฟาดไป ชาร์จ FC เขานั่งออเดอร์มาเนี่ยตัวมันมีล็อกแล้วตามนั้นละ เดี๋ยวเอาขึ้น FC มีบางไหนแน่
ไป
อาเมนไหนเด้อ
มา
16,000สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายเสียงชัดแจ๋วบอ
สี่
30เป็นเท่าไหร่นะ 3,000 ขันออกข้าวเจ้ากับกลับมาข่อยเด้อขันข่อยออกข้าวถือนะ
ดังหนูสิดังคนละหอดดังพัน
สาธุแม่
ดังดังรวยๆนี่
แพ้วพาวบ่ เพิ่นอายุเท่าไหร่เหรอ
35
35บ่35ละ
จำได้อายุ
บ้านเลขที่บ่ นี่
ตรงๆเลยบ่
86แม่ ไว้12 ล้าน ให้ไหนดีสิใส่เบิร์ด
ขอบคุณค่ะมันรวยๆเฮงๆปังๆทะลุนู่นแหละ
สาธุเด้อขันออกข้าวแม่เฝ้ามาหาผมเลยเด้อสามคนเลยเด้อ
จ้า
สิปั่นซอยยังไงจะซอยแม่ยังไง ขอบคุณครับเดี๋ยวพาไปชม FC พาแขกเรือเข้าในงานเราจะเข้าในงานปักดอกไม้ค่ะสวยๆนะคะ ตัวจีนไหมครับวันนี้อาหารตัวจีนครับ เดี๋ยวปักให้ วันนี้มีเมนูอาหารจากแม่ครัวด้วย มีอันนี้อะไรนี่ก๋วยเตี๋ยวบอก
เดี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวจากแม่ต้อมด้วยนะครับมีก๋วยเตี๋ยวจากแม่ต้อมน้ำพี่น้อง คุณแม่